ก็มีเลขอยู่หัวมันว่าดอกนี้ เลขหนึ่ง
อืมเหลืองครับ
ละงงได้มาออกกล้วยกันจังซี่
อืม
โชว์หน่อยๆครับโชว์หน่อยๆ
ปาด
จังถ่ายเบิ่งในช่องmadamkobนะครับ
โอ้
กลับเลยได้อนี่
โอ้ยนะเกือบเต็มครับ
อืมมีมือนี่ละฟุกแน่มันดอกบาน
ครับ
มาแต่เช้าครับมื้อนี้ ประเดิมครับดอกแรกเลย อืม มาถ่ายคลิปให้อ้ายเพิ่นแต่เช้าครับ ประเดิมครับ อีกไข่หนึ่งครับ ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับก็บอกกับกับตากล้องช่องmadamkobครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ
เฮ็ดหยังนะ
เฮ็ดหยังเนี่ย <laughs> โอ้ เห็นขานี่ผมหูเลยครับ เห็นแต่หัวมันบ่หูเด้
ต่างคนต่างถาม
เห็นขา เห็ดเผิงสาดครับ ดอกใหญ่ๆเลย สำหรับเช้านี้ครับ มื้อเช้านี้มาก็ถ่ายคลิปให้อ้ายเพิ่นรัวๆเลยครับ ได้หลายเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปส่องตาอ้ายเพิ่นอีกรอบหนึ่งครับ ตายายนาก็เต็มกระตาพุ่นครับ กับตายายพล เดี๋ยวสิพาไปส่องครับ ไปครับ
ใส่ถุงแดง
มีสองดอกน้อยครับ
ไปเลย ก็เลยมาทั้งหัวพวกถึงเขาว่า เป็นหยังครอบ
ครับวันนี้ ใครเนี่ยอยู่ บ่ได้ไต่หมอแบตแล้ว
เฮ็ดเพิง
หาอีกครับ
ไปย่างน้ำกันอีก
มาส่องตาอ้ายแล้วครับ
มาเบิ่ง
มาแต่เช้าเลยครับ
มื้อนี้ก็ บ่ปานใดครับ บ่เร้าใจปานใดครับมื้อนี้ เห็นแล้ว
พ่อเฮ็ดเผิงพร้อมครับ
เฮ็ดผึ้งสะอาดครับ
เดี๋ยวสิได้ถ่ายให้อ้ายเพิ่นเด้อครับบัดนี้
พี่เห็นละโงกเหลืองดอกหนึ่ง
ที่พุ่นไว้
หารอบๆก่อน นี่เด้ครับเห็ดละโงกเหลือง แม่แม่ เห็นแล้ว เห็นเดี๋ยวคนมาเก็บครับ เก็บดอกหนึ่ง
อืม โงกเหลืองครับ
โอ้ ดอกบักใหญ่
โอ้ซ้ำกำปั้นครับ
โอ้ ก็มีเลขอยู่หัวมันว่าดอกนี้ เลขหนึ่ง
<laughs>
<laughs> โอ้
มาเก็บเห็ดยังหา
ได้เลขเสยหุ่นตัวนี้แหม เอา
ซ้ำกำปั้นครับ <laughs>
เลขหยังพี่น้องว่า <laughs> ลังแหล่ก็เฮ็ดกินตัว กินลังแหล่พวกเกิดเด้ นี่
ลืมกันนะครับ
อืม
สองตายายพลครับโอ้
เฮ็ดหยัง ผู้แนวเฮ็ดเนาะเอ้
หลายหนึ่ง ไป
ไปย่างน้ำกันอีกนี่แหละงามบ่
ยายพลพอแล้วครับไป
โอ้ออกกล้วยกันสิ
อืม อืมเหลืองครับ
เป็นละงงได้มาออกกล้วยกันจังซี่
อืม
<laughs> ดอกงามบ่
ดอกสองดอกงามๆเลยนะครับ
อืม อีดอกหนึ่ง
อื้อหือ อันนั้นแม่นบ่เหลืองๆพูน
อืมกันนี่ อืม อืม
เนี่ยนี่เด้เนาะอันนี้ดิ นี่
ไปเลย เออนี่ฮะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่นี่ เอ้า
อืม
ชุนหญ้าหักเปาะนี่
<laughs> คนมาหลายแล้วครับทางคุณ
อืม
ไล่ดากมาแล้วสาวยางครับ อืม
นี่
โอ้ยนะเกือบเต็มครับ
อืมมีมือนี่ละฟุกแน่มันดอกบาน
ครับตาลก็เลยเต็มโอ้ยตะไคร้ตัวนี้ดูดิ
อืมแม่นอยู่
ว่าดอกใหญ่แท้ตา
อืมแม่นอยู่
ไอ้เอาเบิ่งของยายพ่นครับ ของยายพ่นก็เต็มตายอดเห็ดละโงกเหลืองดอกนี้
<laughs>
เอาย่อขึ้นเอาย่อขึ้นสิมน
คันจูมจะว่าสีงามเนาะ <laughs> คันย่อขึ้นนี่ก็ หลุดเลยเนาะไป
ไปวันเมื่อ
ไปวันเมื่อได้วันนี้
จังไปพ้อกัน คือเทียงบ่เฮืองใด
พบกันใหม่คลิปหน้า
จังพ้อกันคลิปหน้าเลยเนาะ
อ่า
ไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างหาที่สัน
เรื่อยๆ
เก็บไปเรื่อยๆตัว
ครับ
นะ เป็นกำลังใจให้ยายพ้นนะเด้อกับพญานาเด้อกับตองแรง
ครับ
กับไอ้กอบ
<laughs>
<laughs> มานำกัน
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างหาซะก่อนสัน
<laughs>
ขึ้นมาก่อนแล้วเด้อสัน
เออขึ้นเมียอยู่หิวข้าวแล้ว
อันนี้คือบ่เอาในมันเอาหมากไปวางไว้โลดจากปลูกใส่มันเกิดเองมัน
ไปหาหนึ่งปลาเมียเฮา
เดี๋ยวสิหาแถวนี้ล่ะขึ้นไปนี่ล่ะ
พักกินข้าวครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้าครับ
ตรวจคลิปพร้อมครับ
เมนูก็เหมือนเดิมครับ ออกแต่เช้าก็กินได้ทอดไข่ครับ กับปลาหมึกส่วนไหนเนาะ
ถ้าใครก็จะมีครับ แม่นครับ เอ่อ
ตอนลงไปจึงกินนั้น บอกก๋วยเตี๋ยวกับตำปลาครับ
มีสองอย่างครับ
<laughs> อืมแล้วก็มีกะเพราอีกอย่างหนึ่งครับ
แม่นครับ
อืมนี่แหละครับ ประจำครับทำอยู่ประจำครับ
เอาแนวกินง่ายๆครับยามมื้อเช้า
อืม จะได้บ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ
แม่น
ตลาดกับบ่มีเด้ครับ ตอนเช้าคักอะ
หนึ่งสอง
ก็ต้องทำเองครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
ได้จักนาทีได้
สอง สามสิบสามนาที
อืม ไก่พอคลิปแล้วครับก็สิได้ย่างอีกจักหน่อยครับ
สี่ห้า เจ็ดแปด
มาลุ้นมาให้กำลังใจอ้ายmadamkob แม่เด้อครับ
เก้า
เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับบัดนี้
ประมาณสิบ มาครับ มาได้กินข้าวเหมือนกันครับ
ข้างๆกันนี่ครับไข่หนึ่งครับ อันนี้เกิด <laughs> ใต้ต้นไม้เลยครับเนี่ยใต้เงาไม้เลย อื้อหือดอกเหลืองดอกหนึ่งครับ ถูกมันบ่ได้จ้อย <laughs> ข้างๆกันครับ นี่อีกดอกหนึ่ง เอ้าแมงวันกระตอมครับ
ครับผม นี่ดิ โชว์หน่อยๆครับโชว์หน่อยๆ
ปาด
จังถ่ายเบิ่งในช่องmadamkobนะครับ
โอ้
ที่
บักหลายเลยครับ
เอามา
เดี๋ยวไทยอ้ายเพิ่นก่อนครับ
หกดอกครับอยู่นี่หกดอก จังถาจังถาเบิ่งในกระตาครับ
มาซองตาครับ เก็บเดี่ยวเรียบร้อยครับ
ซองมาซอง ตะสะออนบ่ครับ
โอ้เนี่ยดอกใหญ่ๆเลยครับ
ขึ้นตาคือหยังนี่เนี่ย
งามๆเลยครับเนี่ยสิอ่อนบ่ครับ ดอกบักใหญ่เลย ดอกนี้เออเออดอกนั่นหลายถูกต้องเลยครับ อืมเอาใส่ตาผมซะเป็นหยังล่ะครับ
อืม
อืม
บ่เป็นหยังครับ
เอาใส่ตาผมอะไรเนาะ
บ่เป็นหยังครับเกรงใจครับ
<laughs> ไหลไหลไหลครับ เช็คคลิปเลยครับ
เช็คกัน
อืม
งาม งามอีหลีแม่
นะครับ
เอามายากอีกบ่เทื่อเห็นอีก
ใส่ตาไอ้เพิ่นก่อน เดี๋ยวจังสิลอยเอาบัดลงเมื่อครับ
บ่เทื่อเห็นอีก
ผมกับหมาคือกันครับ มาเบิ่งครับ นี่ บ่แม่นว่าแต่อ้ายเพิ่นสิได้ผู้เดียวนี่ครับ ประมาณครับ ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกเดียวครับ จะเบื่อกันเด้อครับอย่างละดอกสองดอกอะ
เพราะว่าเห็นหลายบ่ได้เนาะ
แม่นครับเฮ็ดไรบ่ได้อ้ายเพิ่นยึดครับ นี่นี่นี่พ่อ
<laughs> ถ้าเห็นหลายถูกยึดครับ
พ่อเฮ็ดเพิ่งเขาพร้อมครับ ดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่งครับ นี่ เห็นได้ครับ โอ้ขามยังเหนียนอยู่ครับ
งามอยู่ แม่นแกงแซ่บอยู่
ตื้มกันครับ
อันใดเฮ็ดหยังกันนะ
เฮ็ดอันนี้
เอาเฮ็ด
เฮ็ดขี้ไก่เดือน
เฮ็ดระโงก
แม่นบ่
ดำแม่นเฮ็ดขี้เดือนครับ
<laughs> เฮ็ดขี้ไก่เดือนครับ เอาไว้นี่แหละครับ
ยายพลบ่พากิน
ไปใส่ นี่ครับพ่อแล้วโอ้อยู่ข้างๆกันครับ มีทางในนี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกขาวนี่ไก่มูครับ ดอกเหลืองนี่อยู่ข้างๆกันนี่แหละ มาเอาเลยครับถุงมัน ดอกน้อยๆเองเนาะครับจำนี่ก็ออกจากไข่ละนี่ พอดีเป็นตะแพงครับ อู้ครับเบิ่งเนี่ย มาเบิ่งครับมาเบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย เพิ่งได้ดอกใหญ่ครับ เบิ่งครับ งามๆเลยดอก เหมาะเลยครับนี่ บ่หอมคืออ้ายเพิ่นว่าเลยครับ คนละทฤษฎีเลย อ้ายเพิ่นตัวเลยดิ <laughs> มันบ่แม่นเห็ดไข่นะครับเห็ดไข่สิหอมนะ ผมดมเบิ่งหอมอีหลีครับเห็ดไข่ นี่ <laughs> ขายอ้ายแล้วครับเมื่อย <laughs> ดมเบิ่งไหมครับหอม หอมอีหลีครับ เหยียบน้ำพี่น้องโอ้เขาเกือบหอดตีนเลยครับ โอ้เนี่ย เฮ้ย เกือบมันปักตีนครับ สู่ต่อครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ได้เห็ดแดงครับ โอ้ ดอกหนึ่งงามๆเลยครับโดดๆเลย นี่ งามๆครับมีกินคือเขาบ่นี่ โอ้ อันนี้แห้งหอมครับหอมหอมหอมอันนี้ หอมอยู่แบบกินเฉพาะอยู่ว่าเป็นเห็ดหูเลยว่าเป็นเห็ดครับ ฝากครับจังได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ประกอบกอบไม่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ถ้ามากก็สิมาเฮ็ดเรื่อยๆครับ เป็นยังไงมักอยู่บ่ครับเบื้องหลัง เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะครับของอ้ายเพิ่นไหมครับของอ้ายmadamkobเนาะ ถ้ามากก็ กดไลค์กดแชร์ไว้ครับกดกระดิ่งไว้น้ำก็ดีครับ มีคลิปหลายๆมุมครับมีคลิปกินคลิปหยังพร้อมเด้อครับผมก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่ครับ ว่าสอดแทรกเข้ามาเรื่อยๆครับ ไปครับจึงพ้อกันมื้อหน้าคลิปใหม่สวัสดีครับ